เปิดร้านค้าออนไลน์ต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้าง ต้องใช้ทุนกี่บาท สะดวกสบายจะขายตอนไหนก็ได้ สวัสดีครับ พบกับผมฟิล์มและรายการ VCANBUY Q&A รายการที่จะถามตอบทุกปัญหาและข้อข้องใจของพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าจากจีนสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากจีนที่เผยทุกขั้นตอนแบบหมดเปลือก ให้กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามผมไว้ได้เลยครับ ที่ช่อง VCANBUY Channel ครับ อยากเริ่มเปิดร้านค้าออนไลน์ต้องทำยังไง และใช้ต้นทุนกี่บาท ในวันนี้เนี่ยผมจะพูดรวมไปถึงร้านที่อยากจะเปลี่ยนจากการขายของแบบออฟไลน์มาเป็นขายบนออนไลน์กันด้วยนะครับ โดยเริ่มต้นจากการที่ผมอยากจะพูดถึงข้อดีของการขายของออนไลน์กันก่อน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่าน ข้อดีของการขายของออนไลน์นั่นก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็สามารถขายของได้แล้ว ถ้าเทียบกับการขายของแบบออฟไลน์เนี่ยคุณต้องเสียเวลาไปจองล็อกจองแผง แถมยังเสียค่าเช่าพื้นที่ขายอีก นอกจากนี้นะครับยังจะต้องเสียทั้งค่าน้ำค่าไฟ รวมถึงค่าจุกจิกอื่น ๆ อีก ซึ่งถ้าเทียบกับการขายของแบบออนไลน์เนี่ยก็ถือว่าประหยัดงบประมาณตรงนี้ไปได้เลยนะครับ สะดวกสบายจะขายตอนไหนก็ได้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะกำลังเที่ยวพักผ่อน หรือแม้กระทั่งนอนอยู่บนเตียง ก็สามารถที่จะตอบรับออเดอร์ของลูกค้าได้ ขายของได้ รวมไปถึงรับเงินโอนจากลูกค้าได้ง่ายนิดเดียวครับ สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน หากคุณขายสินค้าออนไลน์ แน่นอนว่าคุณสามารถที่จะกำหนดได้เลยครับ ว่าใครที่จะมาเห็นสินค้าของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์ ก็สามารถกำหนดได้เลยครับ ตั้งแต่ตอนโพสต์ หรือว่าตอนโปรโมทว่าคนที่จะมาเห็นสินค้าของคุณนั้น คือคนที่กำลังมองหา หรือมีความต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมโทรศัพท์อยู่ การกำหนดเป้าหมายแบบนี้ จะทำให้คุณมีโอกาสในการขายได้มากขึ้นด้วยครับ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ แบบนี้นะครับ ว่าถ้าคุณขายของแบบออฟไลน์ มีลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านคุณสัก 10 คน จาก 1 ใน 10 อาจจะมีคนเดินเข้าร้าน 5 คน 1 ใน 5 นี้อาจจะซื้อสัก 2 หรือ 1 แต่ถ้าคุณขายของแบบออนไลน์ที่สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ จากกลุ่มลูกค้าทั้ง 10 คนที่สนใจ อาจจะซื้อสัก 5 คน หรือเปอร์เซ็นต์การขายอาจจะขายได้ทั้ง 10 คนเลย นั่นหมายความว่าคุณก็จะสามารถขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้า หากอยากเริ่มเปิดร้านใหม่แต่ทุนยังน้อย อาจเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ นั่นก็คือหาสินค้าที่คุณสนใจมาโพสต์ลงในร้านค้าออนไลน์ของคุณ จากนั้นเช็คผลตอบรับ หากมีกระแสดีก็ค่อยขายแบบ pre-order โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาก่อนก็ได้ครับ เมื่อขายดีขึ้น คุณอาจจะสั่งสินค้านั้นเข้ามาสต็อกไว้ก็ยังได้ แน่นอนครับว่าคำถามที่ตามมานั่นก็คือ ถ้าไม่สต็อกสินค้าแล้ว จะนำรูปสินค้าจากไหนมาโพสต์ขาย ไม่ยากเลยครับ หากสินค้าที่คุณนำมาขายนั้นถูกสั่งมาจากเว็บไซต์จีน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสินค้าที่อยู่บนเว็บไซต์จีนเนี่ยมีความหลากหลายมาก แต่ข้อดีไปมากกว่านั้นนั่นก็คือคุณสามารถที่จะนำรูปหรือว่าวิดีโอของสินค้าที่คุณต้องการจะขายเนี่ยมาโพสต์ขายได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับจะต้องเช็คนิดนึงครับว่าสินค้าที่เราจะนำมาโพสต์นั้นนะฮะตรงปกหรือเปล่า โดยดูได้จากเครดิตแล้วก็รีวิวของสินค้าบนเว็บไซต์จีนนั้นๆครับ และถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าจากจีนก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน VCANBUY ได้เลยครับ เพราะว่า VCANBUY จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสั่งซื้อสินค้าจากจีนแทนคุณ ง่ายๆ แล้วก็สะดวกมากๆ อีกเช่นเคยครับ เพียงแค่ Copy ลิงก์สินค้าที่คุณต้องการมาวางลงบนหน้าเว็บไซต์ของ VCANBUY แล้วกดสั่งซื้อ หลังจากนี้ VCANBUY จะทำหน้าที่ติดต่อกับร้านค้าจีนให้กับคุณเอง จนกระทั่งคุณได้รับสินค้าที่หน้าบ้านของคุณเลยครับ และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูและสั่งซื้อได้ผ่าน www.vcanbuy.com ครับ แล้วก็มาถึงช่วงตอบคำถาม Q&A สำหรับคนทางบ้านกันบ้างนะครับ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านทิ้งคำถามไว้เยอะมาก ๆ เลยครับ โดยผมจะเลือก 1คำถามที่น่าสนใจมาถามตอบกันในวันนี้ครับ และแน่นอนครับคำถามวันนี้ก็คือ รูปแบบการชำระเงินของ VCANBUY มีแบบไหนบ้าง และมีความแตกต่างกันยังไง เมื่อคุณเปิดออเดอร์แล้วนะครับ สามารถที่จะชำระเงินได้ 2 แบบครับ นั่นก็คือแบบเหมาจ่ายรอบเดียว และแบบแบ่งจ่ายตามจริงครับ การชำระเงินแบบเหมาจ่ายรอบเดียว เมื่อเปิดออเดอร์แล้ว เจ้าหน้าที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องชำระ ลูกค้าสามารถชำระเงินและรอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลยครับ โดยการชำระเงินรูปแบบนี้สามารถสั่งได้เฉพาะเสื้อผ้ากระเป๋าและรองเท้าเท่านั้นครับ แบบที่ 2 การชำระเงินแบบแบ่งจ่ายตามจริง หรือการชำระเงิน 2 รอบ หลังจากเปิดออเดอร์แล้ว ลูกค้าจะต้องชำระค่าใช้จ่ายรอบแรกก่อน และเมื่อสินค้ามาถึงไทย เจ้าหน้าที่จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายตามจริงจากขนาดและน้ำหนักของสินค้า หลังจากนี้ลูกค้าก็สามารถเข้าตัดชำระค่าใช้จ่ายรอบ 2 ในเมนูกล่องพัสดุได้เลยครับสำหรับข้อมูลที่ผมให้ไปในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในข้อมูลดีๆ ที่ให้กับทุกคนนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ และคลิปดีๆ จาก VCANBUY Channel วันนี้ผมฟิล์มต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ